โดนแล้วครับ โดนแล้วครับ
อุ้ย อย่าหลุดนะมึง โอ้ย เสียวดิ ใหญ่ใหญ่สุด
ลากออกข้างนอก ลากออกข้างนอก
จะขึ้นยังไงล่ะทีนี้
ตั้งคันหน่อย ตั้งคันหน่อย โอ้ ใหญ่เลย ลากมาทางนี้ ลากมาทางนี้ อันนี้ป่าหญ้า เออ นี่ ตรงนี้ ตรงกลางนี่ เออ ขึ้นมาเลย งัดเลย งัดเลย
บ่หลุด บ่หลุด พี่ลากยัง
ไม่หลุด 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 ไม่หลุดครับ
เอ๊ะ
โอ้โห ยังใหญ่ ยังใหญ่ จับโชว์หน่อย จับโชว์หน่อย
อ้วนอ้วนเลยครับผม
โอ้โห อย่างงามครับ อย่างงาม
อ้วนจัด อ้วนจัด หากันตั้งนานนึกว่าจะไม่เจอ ภาพนิ่งหน่อยครับผม
สวยงามครับ แจ่มจริง
อ้วนอ้วน
เดี๋ยวเอาภาพนิ่งให้